เทคนิคปลูกต้นตาลโตนดอย่างไรให้รอดทุกต้น สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับ พบกันวันนี้นะครับ ลุงผอมีเทคนิค ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ ปลูกตาลโตนดปลูกอย่างไร จึงจะรอดทุกต้น เพื่อนๆครับให้เริ่มจากการเพาะเม็ดตาลสุก นะครับ ลูกตาลสุกนำนำลูกตาลสุกนะครับ มาเพาะให้งอก หลังจากงอกเสร็จแล้วนะครับ ให้นำเม็ดตาลงอกนะครับ มา ชำในขวดพลาสติกเนี่ยนะครับ ก็ขวดน้ำอัดลมนะครับ ขวดใหญ่ นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ ใช้ทรายนะครับ หรือดินก็ได้นะครับ เอาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ฝังนะครับ เม็ดตาลงอกนะครับ ฝังส่วนที่งอกนะครับ ฝังลงไป นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็แขวนเม็ดตาลเอาไว้นะครับ รอจนกระทั่งอะไรครับ ตาลนะครับ งอก แตกยอดอ่อนขึ้นมาพ้นทรายแบบนี้ครับ หรือพ้นดินนะครับ ก็เนี่ยครับตาลชุดนี้นะครับ ลุงผอไว้นะครับ ลุงผอเพาะไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ นะครับ เตรียมนะครับ ลงปลูกนะครับ ที่แปลงสวนป่าวันนี้นะครับ ก็เอามาปลูกนะครับ ที่แปลงสวนป่านะครับ เมื่อวานมาปลูกไว้นะครับ สิบต้นวันนี้อีกหกต้นนะครับ ก็เป็นการ เพาะนะครับเม็ดตาลในขวดพลาสติกนะครับ เป็นขวดน้ำอัดลมขวดน้ำดื่มนะครับ ขวดใหญ่เพาะแบบนี้นะครับ แล้วจึงนำมาปลูกนะครับ เมื่ออายุไม้ได้ประมาณปีเศษๆก็นำมาปลูกนะครับ ที่แปลงสวนป่าหรือปลูกตรงไหนก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ ตาลนะครับ ตาลโตนดรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ